สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็จะมาพบกับคอมเมนต์ของชาวกัมพูชานะครับ ว่าจะมีความคิดเห็นกันยังไงบ้าง เมื่อได้เห็นภาพโปรโมทภาพยนตร์บุพเพสันนิวาส 2 ซึ่งก็จะเป็นเวอร์ชั่นของภาพยนตร์นะครับ ซึ่งก็จะออกฉายในวันที่ 4 พฤษภาคม ปี 2565 ที่จะถึงนี้นะครับ ซึ่งคอมเมนต์ที่นำมาแปลนะครับ ก็จะมีทั้งคอมเมนต์ของชาวกัมพูชาและไทยนะครับ และคอมเมนต์จะเป็นยังไงกันบ้างไปฟังกันเลยครับ คอมเมนต์แรกสำหรับวันนี้นะครับก็ได้กล่าวว่า ขอบคุณคนไทยที่รักวัฒนธรรมกัมพูชา และส่งเสริมวัฒนธรรมกัมพูชา คอมเมนต์ถัดมา ใช่แน่นอน เพราะมันเป็นชุดชาวเขมร สำหรับคอมเมนต์ท่านนี้นะครับก็ได้กล่าวว่า เสื้อผ้าโบราณของเขมรนั้นมีมาช้านานแล้ว เพียงแต่ว่าประเทศของเรามีผู้บุกรุกจากเสียมราฐ เหตุผลว่าทำไมเราจึงไม่สามารถรักษาวัฒนธรรมดั้งเดิมไว้ให้ดีได้ ทำให้พวกเขาเรียนรู้จากเราเกือบทั้งหมด ประเทศไทยนั้นไม่มีวัฒนธรรมใดๆเป็นของตัวเอง กระทั่งการเต้นรำก็เป็นเหตุผลว่าทำไมการเต้นรำและเสื้อผ้าจึงคล้ายกับเขมร คอมเมนต์ถัดมา อยากเป็นคนไทยก็ไม่เป็นไร แต่อย่าเสแสร้งเป็นของตัวเอง คอมเมนต์ถัดมานะครับ เขมร สไบได้รับการปรับปรุงให้ทันสมัยจากสาลีของอินเดีย ในขณะที่ความเจริญรุ่งเรืองของยุคละแวก และหลังจากการล่มสลายอยุธยาก็ถูกนำมาใช้ คอมเมนต์ถัดมา คุณโชว์ชุดดั้งเดิมของเขมรตั้งแต่ศตวรรษที่ 1 ขอบคุณ คอมเมนต์ถัดมา แต่งชุดสมัยสยามไปปกครอง ภูมิใจมากใช่ไหม เสื้อผ้าที่เขมรใส่ก็เป็นผ้าไทย คอมเมนต์ของท่านนี้นะครับก็ได้บอกไว้ว่า มันอยู่ในกัมพูชามานานแล้ว คุณได้รับอิทธิพลจากอารยธรรมของเราตั้งแต่ยุคละแวกล่มสลาย เป็นภาษาเขมรที่เราเรียกว่า สมโภชกระเบน สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยฟูนัน ปี ค.ศ. 1 คอมเมนต์ถัดมานะครับ แม้กระทั่งพนมรุ้งก็เป็นหนึ่งในวัดเขมรที่มีมากกว่า 50 วัดในประเทศไทย คุณเคยเรียนรู้หรือไม่ ท่านถัดมานะครับก็ได้แสดงความคิดเห็นไว้ว่า ในจารึกโบราณไม่มีการกล่าวถึงชาวเขมร มีแค่นักวิชาการชาวต่างชาติเท่านั้นที่เดาออก แต่คนในหมู่บ้านของฉันทุกวันนี้ยังคงสามารถแกะสลักหินได้ คอมเมนต์ถัดมานะครับ ชาวพิมายสามารถอ่านอักษรโบราณได้ตั้งแต่บรรพบุรุษ แต่ปัจจุบันนั้นไม่ค่อยได้ใช้แล้ว แต่ก็ยังมีคนเขียนได้ และสามารถแกะสลักหินได้ และไม่ใช่คนเขมรด้วย ไม่พูดเขมร และคนท้องถิ่นก็ไม่เรียกศิลปะนี้ว่าเขมร มีแต่เฉพาะชาวต่างชาติเท่านั้น หรือฝรั่งเศสมาปกครองเขมรต่อจากสยาม คอมเมนต์สุดท้ายสำหรับวันนี้นะครับก็ได้กล่าวว่า สมโภชสมรอย เป็นหนึ่งในชุดระดับชาติ ตั้งแต่สมัยอังกอร์ แล้วก็มีหลากหลายสไตล์ ถ้าผิดพลาดประการใด แอดมินก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ถ้าถูกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ